สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มีตังและช่อง Meetang Chanel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันพ่อปีนี้พี่มีตังจะพาป๊าป๊ากับหมามิไปกราบนมัสการหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอหนองแคนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นตามมาชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ อ๋อ นี่พี่มีตังก็ซื้อขนมกงแล้วนะครับ โอ้โห พี่มีตังครับ อ๋อ ให้ป้าเหรอครับ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่มีตังโหเยี่ยมมากเลย
ทางออกเลยนะคะ
เมื่อเข้ามาภายในวิหารนะครับก็จะมีรูปหล่อจำลองของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ย้อนสอนออกไปนะ
เพื่อให้ประชาชนเข้ามาสักการะกราบไหว้นะครับ ด้านหน้านะครับ สำหรับประวัติหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถูกค้นพบเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ครับ โดยคนงานชลประทานที่มาซ่อมประตูน้ำที่ถูกน้ำเซาะพังนะครับ โดยขุดไปพบดินที่แตกเป็นรูปองค์พระนะครับ บางคนก็พูดว่าเป็นพระพุทธรูปมาเกิด และนับตั้งแต่หลวงพ่อมาประดิษฐานณวิหารริมคลองระพีพัฒน์ ประชาชนทุกคนที่มากราบสักการะองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ต่างก็ประสบความสุขความเจริญ ใครมาบนขออะไรก็จะได้สมความปรารถนาครับ วันนี้พี่มีตังก็มากราบพระหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ อืม ตอนนี้พี่มีตังก็นำดอกไม้มาสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นั่งได้เลยจ้า พยา
อืม
เจ้าของรถฮอนด้านะคะ
นี่พี่มีตังกำลังปิดทองหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ
กกทยยักษ์สี่แปดกรุงเทพมหานครนะคะ ขยับรถให้ด้วยนะคะ
กำลังตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยนะครับ ในขณะที่ปิดทองนะครับ แล้วก็เราพยายามให้คำแนะนำกับคุณน้าข้างๆนะครับ ว่าต้อง ท่องคาถายังไงนะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังจะ หยอดเหรียญนะครับ เพื่อให้อาหารปลานะครับ โอ้มาแล้ว โอ้ตกใจเล็กน้อยนะครับ พี่มีตัง มาแล้วครับ อ๋อพี่มีตังเดินไปหยิบมาแล้วครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้พี่มีตังก็เดินเข้ามาถึงจุดที่ให้อาหารปลานะครับ ตอนนี้นะครับ เอาตรงไหนดีครับ พี่มีตังครับ พี่ตังจะให้อาหารปลามุมไหนครับ อ๋อมุมนี้ใช่ไหมครับ พี่มีตัง ให้อาหารนี่ให้อาหาร อึ๊บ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  อู้ เต็มเลย นี่พี่มีตังกำลังเปลี่ยนมุมที่จะให้อาหารปลาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ปลาได้รับอาหารอย่างทั่วถึงนะครับ นับว่าเป็นเด็กที่ละเอียดรอบคอบมากเลยนะครับ ตัวนี้ได้ยังพี่ปลาได้ยังครับ ยังไม่ได้อาหารจากพี่มีตังใช่ไหม พี่มีตังให้อาหารปลาเลยไหมครับ เอาเลย มีตังก็ กำลังจะให้อาหารปลาให้ทั่วทั้งจุดที่เขาให้อาหารปลาได้นะครับ เพื่อให้บรรดาปลาน้อยทั้งหลายได้รับอาหารอย่างทั่วถึงนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะตกลงพื้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอให้อาหารปลาเสร็จพี่มีตังก็รีบชวนป๊ากลับสวนบอกวันนี้วันพ่อ พี่มีตังมีของขวัญเตรียมให้ป๊า เดี๋ยวเรากลับไปดูที่สวนดีกว่า หลังจากกลับจากไปนมัสการหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ และกลับมาที่สวนนะครับ พี่มีตังก็เตรียมของขวัญวันพ่อที่จะให้ป๊าป๊านะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลย โอ้โหดูทำใจนานมากนะครับจะให้ป๊าป๊าเนี่ย ฮะ ให้แล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ให้ป๊าป๊าแล้วใช่ไหม โอ้โหนี่อึ้งแป๊บนะครับ อือหือมาใหม่โอ้ประทับใจมากเลยครับป๊าขอบคุณพี่มีตังมากนะครับ อืมอันนี้ให้ป๊าป๊าเนื่องในวันพ่อหรือจะใช้ป๊าไปปลูกครับเนี่ย อ่ะเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันครับ อืมประทับใจปนงงๆนิดๆครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้นะครับสำหรับวันพ่อนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมีตังค์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับนี้พี่มีตังต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย